สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูอาหารง่ายๆกันเรียกว่าเป็นอาหารเช้าก็ได้ หรือว่าเรียกว่าเป็นของว่างก็ได้นะคะ วันนี้เราจะทำเป็น sausage roll นะคะ หรือว่าโรลไส้กรอกนะ เป็นโรลไส้กรอกแบบง่ายๆ โดยใช้วัตถุดิบที่แบบหาได้ง่าย หาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อทั่วไป หรือว่าแม่บ้านที่แบบทำอาหารให้เด็กๆกินตอนเช้าอะไรเงี้ยน่าจะมีติดตู้เย็นกันอยู่แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันเลยสำหรับวัตถุดิบในการทำ sausage roll นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยไส้กรอกนะคะ ขนมปังแล้วก็ผักแค่นี้เองนะคะ จริงๆในตัวของตัวโรลเนี่ยเพื่อนๆสามารถใส่เป็นซอสหรือว่ามายองเนสต่างๆได้ ซึ่งมันก็สามารถปรับได้ตามที่เราชอบเลยนะคะ โอเค วัตถุดิบก็มีแค่นี้แหละเพื่อนๆเมื่อเราทราบส่วนผสมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ เราจะเริ่มจากเอาตัวขนมปังนะคะ เพื่อนๆมากดให้เขาแบนเลยนะ จริงๆแล้วนะเพื่อนๆถ้ามีตัวไม้รีดแป้งอ่ะก็ใช้ได้เอามารีดให้เขาแบบแบนๆเลยนะ เวลาที่เราโรลเนี่ยมันจะได้โรลง่ายๆนะคะ แต่ว่าถ้าใครไม่มีก็ใช้มือแบบนี้ได้เลยกดๆไปกดๆทุบๆให้เขาแบนมากๆนะเพื่อนๆตอนนี้นะคะเราก็กดจนตัวขนมปังเนี่ยเขาก็แบนเป็นแผ่นบางๆแบบนี้แล้วนะคะ ก็เป็นอันว่าใช้ได้เดี๋ยวเราเตรียมเอาเขาไปทำโรลกันได้เลยค่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มทำตัวโรลกันด้วยการรองด้วยกระดาษฟอยล์นะเพื่อนๆ เพราะว่าวันนี้เราไม่มีไม้จิ้มฟัน ถ้าใครมีไม้จิ้มฟันใช้ไม้จิ้มฟันในการกลัดหรือว่าในการจิ้มให้เขาอยู่ทรงได้ แต่ว่าถ้าไม่มีก็ใช้ฟอยล์แบบนี้ก็ได้นะคะ เราก็จะวางขนมปังลงไปแบบนี้ แล้วก็เราจะเพิ่มรสชาติด้วยการใส่ซอสมะเขือเทศลงไปนะคะ มากน้อยก็แล้วแต่จะใส่ แต่ก็อย่าระวังอย่าให้มันมากเกินไปเดี๋ยวมันจะแฉะเกินนะคะ แล้วก็ใช้ช้อนปาดๆให้มันทั่วเสร็จแล้วนะคะ ก็ตามด้วยผักค่ะ ผักเราก็วางไว้ได้เลย ผักเนี่ยจะใช้ผักอะไรบ้างก็ได้นะ ผักสลัด green cos red oak นะคะ green oak ผักกาดหอมยังได้เลย ผักกาดแก้วได้หมดอะ แล้วแต่เรา เนี่ยนะคะ เราจะวางแค่ช่วงครึ่งกลางแผ่นเท่านั้น อย่าให้มันเลยไปตรงปลายนะคะ เพราะว่าตรงปลายเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องโรลเขาแล้วถ้าแบบมันแน่นเกินไปมันจะโรลไม่อยู่ เสร็จแล้วเราก็วางด้วยไส้กรอกค่ะ แล้วก็ ม้วนได้เลยนะ ม้วนให้มันแน่นๆ แบบนี้นะคะ เนี่ยอย่างที่บอกว่าถ้าใคร มีไม้จิ้มฟันก็จิ้มจิ้มจิ้มกัดไว้ได้เลย แต่ถ้าไม่มีก็นี่เลย ใช้กระดาษฟอยล์นะคะ ในการทำให้มันแน่น ก็คือม้วนเก็บทรงนั่นแหละ เพราะเดี๋ยวเราจะเอาไป ทอดบนกระทะนะคะ พอเป็นกระดาษฟอยล์เราก็สามารถทอดใส่กระทะได้เลย เนี่ยนะคะ พอเราม้วนเสร็จแล้วเราก็บิดหัวบิดท้ายแบบนี้ให้เขาแน่นๆนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราเอาไปย่างกัน ซึ่งเราจะย่างในหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะเพื่อนๆ เราจะใช้อุณหภูมิอยู่ที่ 180 องศา ใช้ระยะเวลาประมาณ 8-10 นาทีนะคะ แล้วแต่ว่าเราต้องการความ กรอบความอยู่ตัวขนาดไหน บางคนก็เข้าแป๊บเดียวเนาะ สัก 2-3 นาที 4-5 นาทีประมาณเนี้ย แล้วแต่เราสะดวกได้เลยนะคะ ตอนนี้เนี่ยเราก็ทำครบทั้ง 4 ชิ้นละ เดี๋ยวเราเตรียมเอาไปเข้าหม้อทอดได้เลย ถ้าไม่มีหม้อทอดไม่มีเตาอบสามารถใช้กระทะได้ ก็แค่หมุนเขาไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะมีความร้อนดีทุกๆส่วนนะคะ อันนี้เดี๋ยวเอาไปเข้าหม้อทอดกันได้เลย แล้วเดี๋ยวค่อยมาดูตอนที่เราแกะออกจากหม้อทอดนะ ตอนนี้นะคะเราก็ ย่างเขาในหม้อทอดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมาแกะให้ดูข้างในกัน อันนี้เราใช้เวลาย่างไปทั้งหมดประมาณ เกือบ10 นาทีนะคะ 9 นาทีประมาณนั้น เราก็แกะออกมาดูด้านในกันเลย เนี่ยนะคะ พอแกะออกมาก็จะได้หน้าตาแบบนี้ เขาก็จะมีความอยู่ทรงมากขึ้น เยอะนะคะ ดีกว่าการที่เราไม่ได้ ห่อด้วยฟอยล์หรือว่าไม่ได้จิ้มด้วยไม้จิ้มฟันนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เสร็จแล้วเราก็จะมาหั่น ให้ดูข้างในกัน จริงๆจะเสิร์ฟแบบนี้เลยก็ได้นะ ให้เด็กๆไปทั้งฟอยล์เอาไว้กินบนรถหรือว่าเอาไว้กินแบบระหว่างวันที่โรงเรียนก็จะสะดวกดีนะคะ แต่ว่าถ้าจะเสิร์ฟที่บ้านเนี่ยเราก็สามารถหั่นแบ่งเขาได้นะ เดี๋ยวเสิร์ฟให้ดู หั่นให้ดูด้านในแล้วกัน มันก็จะเป็นอย่างเงี้ย มันก็จะน่ารักน่ารักนะคะ เวลาหั่นเนี่ยค่อยๆสไลด์มีดอย่ากดแรงเกินอ่ะ เดี๋ยวขนมปังกับไส้กรอกมันจะหลุดออกจากกันนะคะ ค่อยๆใจเย็น เนี่ย และนี่นะคะก็จะเป็นหน้าตาของไส้กรอกโรลหรือโรลไส้กรอกหรือว่าเป็น sausage roll นะคะ เป็นเมนูที่ทำง่ายอร่อยเพื่อนๆแล้วก็ทำออกมาแล้วหน้าตาก็ดูน่ากินน่ารักดีนะคะ สามารถกินได้ทั้งเป็นของว่างอาหารเช้าของว่างระหว่างมื้อ ก็กินได้ทุกแบบเลยนะคะทำง่ายแล้วก็อร่อยเพื่อนๆ มีไส้กรอกมีผักมีขนมปังน่าจะเป็นสิ่งที่เด็กๆเนี่ยน่าจะชอบกินกินรวมกันแล้วมันอร่อยดีกินไม่ยากนะคะ ก็ เป็นอันว่าเรียบร้อย ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิป ซึ่งเราจะลงคลิปทุกๆวันตอน1 ทุ่มตรง ก็ฝากกดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจด้วยค่ะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆมีอะไรที่อยากจะติชมหรือว่าแนะนำสามารถคอมเมนต์บอกเราได้เลย เราจะได้เก็บเอาทุกคำติคำแนะนำเนี่ยไปปรับปรุงแล้วก็พัฒนาต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้ว พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ